แม่คะหัวนมแตกปั๊มต่อยังไงเลือดไหล เห็นถึงความตั้งใจในการที่จะมีน้ำนมแม่ให้ลูกกินเลยค่ะ เจ็บมากไหม ถ้าเจ็บมากคุณแม่กินยาพาราเพื่อลดปวดได้นะ ทีเนี้ยในช่วงเนี้ยค่ะที่มันเจ็บแล้วก็เป็นแผลนะคะ ให้คุณแม่ค่ะ บีบน้ำนมแม่ออกมาประมาณ สองถึงสาม หยดนะคะ แล้วทาตรงบริเวณที่เป็นแผลนะคะ น้ำนมแม่มีคุณสมบัติสมานแผลนะคะ ที่หัวนมลานมของเราได้ด้วย คุณแม่ดูแลทานะคะ จากนั้นผึ่งให้แห้ง สามารถทาได้บ่อยครั้งเลยนะคะ ทุกครั้งที่คุณแม่ค่ะ มีการให้นมลูก แล้วก็ช่วงนี้ค่ะ ถ้าที่คุณแม่เจ็บมากนะคะ คุณแม่อาจจะต้องมีการบีบนมด้วยมือนะคะ เพื่อระบายน้ำนมไปก่อน เวลาที่คุณแม่ค่ะ บีบนมด้วยมือนะคะ ก็บีบนะคะเนาะข้างละประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที รวมทั้งสองข้างก็ให้ได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที คือถ้าในช่วงนี้ถ้ามันเจ็บมากอาจจะต้องประคองน้ำนมนะคะ โดยการบีบนมด้วยมือไปก่อนทำซ้ำนะคะเนาะทุกสามชั่วโมงทุกสามชั่วโมงทุกสามชั่วโมง ประมาณสัก สองสาม วันนะคะเนาะแผลก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการที่เราค่ะปั๊มนมนะคะ จนหัวนมแตก อันนี้อาจจะต้องกลับไปเช็คว่าเครื่องปั๊มนมค่ะใช้แรงในการปั๊มนมแรงไปไหม คืออาจจะต้องเริ่มจากนะคะ ระดับในการปั๊มนมแบบเบาๆ แล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นมานะคะเนาะอย่าใช้แรงมากหรือว่าแรงสูงสุดที่เครื่องปั๊มนมมีมาให้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวหัวนมของเราจะไม่ไหวเนาะแล้วก็สิ่งที่เราต้องเช็คต่อมาคือขนาดกรวยปั๊มนมค่ะ พอดีกับหัวนมเราไหมนะคะเนาะซึ่งวิธีการเช็คอะค่ะง่าย ๆเลย คุณแม่ค่ะ เอาไม้บรรทัดนะคะ ที่เป็นด้านมิลลิเมตรนะคะวัด
ขนาดของหัวนม
ที่ใหญ่ที่สุดนะคะเนาะวัดได้ประมาณกี่มิลจากนั้นนะคะ บวกเพิ่มไปอีกประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของที่คุณแม่วัดได้อายกตัวอย่างเช่นคุณแม่ค่ะ วัดขนาดของหัวนมได้ประมาณสักเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบ มิลนะคะเนาะบวกเพิ่มไปอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของที่วัดได้ก็อีกประมาณสัก สามถึงสี่ มิล ขนาดเบอร์กรวยปั๊มนมที่เหมาะสมนะคะ อาจจะต้องใช้เบอร์ประมาณ ยี่สิบสี่ มิลนะคะ ในการปั๊มนมแบบนี้เป็นต้นนะคะคุณแม่อาจจะต้องกลับไปเช็คก่อนนะคะ ตั้งแต่แรงปั๊มนะคะเนาะแล้วก็ขนาดกรวยปั๊มนมอย่างที่บอกไปนะบางทีนะคะ การที่หัวนมเราแตกค่ะ อาจจะเกิดจากการที่เราค่ะปั๊มนมแรงเกินไป แล้วก็ขนาดกรวยปั๊มนมอาจจะไม่เหมาะสมกับหัวนมของเรานะ แล้วก็ถ้าลูกนะคะเนาะยอมดูดเต้านมแม่ด้วยนะคะ อาจจะต้องให้ลูกค่ะมาช่วยดูดเต้า ถ้าลูกของเรานะคะ ดูดเต้านมได้ดีนะคะลูกเองนะคะ จะช่วยดึงน้ำนมออกมาได้ดีได้เยอะนะคะ แล้วก็น้ำนมในเต้าของคุณแม่ค่ะ ก็จะสร้างมาเพียงพอต่อความต้องการของลูกนะ